สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะมาให้ดูว่าการพัฒนาการแต่งหน้าของโอ๊ตหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โอ๊ตว่าอย่างหนึ่งที่ เพื่อนๆที่ติดตามนะคะ คงเห็นว่าโอ๊ตมีการแต่งหน้าดีขึ้นนะคะ เครื่องสำอางก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากที่ไม่ใช้แป้งฝุ่นหรือแป้งพับ แป้งพับก็ไม่ใช้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อก่อนก็จะใช้เป็นแป้ง แป้งเด็กแคร์ใช่ไหมคะ ตอนนี้แป้งเด็กแคร์ไม่ทาหน้านะคะ เอาไว้ทาตัว ก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งฝุ่น translucent นะคะ ของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมี ครีม บี บี ครีมนะคะ ไม่รู้หรอกว่าว่า บี บี ครีมเนี่ยดียังไงนะคะ เห็นเพื่อนๆใช้ก็เลยใช้มั่งนะคะ ก็หาข้อมูลใน YouTube แล้วก็อ่านจาก ข้อมูลที่มีในหลอดนะคะ ก็เป็นครีมบำรุง ด้วยนะคะ ส่วนอื่นอีก ทำให้หน้าดูกระจ่างใสอะไรก็ก็ก็มีมันแล้วแต่ว่าส่วนผสมของแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็ดูข้อมูลจาก YouTube อยู่ YouTube อยู่นะคะ บี บี ครีมแล้วนะคะ ก็มี ครีมรองพื้นนะคะ เห็นไหม ตอนนี้มีสามตัวเลยเห็นไหม <laughs> ตัวนี้จะเป็นของ CoverGirl นะคะ แล้วก็มีของ Maybelline นะคะ แล้วก็ของ เอ็น วาย ซี ตัวนี้ล่าสุดนะคะ CoverGirl เขาจะมีเป็นหัวปั๊มใช้ง่ายส่วน เอ็น วาย ซี นี่ มันต้องเทแล้วเทออกยากก็จะใช้ช้อนเล็กๆตักนะคะ ออกมาวิธีการก็ได้ศึกษาดูใน YouTube ว่าใช้ยังต้องเทลงมือก่อน แล้วก็ต้องค่อยๆ เบลนก่อนที่จะมาใส่ที่หน้าเรานะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะ แล้วก็มี ตัว Lumi Magic นะคะ ตัวนี้จะเป็น primer นะคะ primer คืออะไร คนที่แต่งหน้าเป็นเก่งๆอยู่แล้วก็คงรู้นะคะ ของโอ๊ตก็กำลัง ศึกษาอยู่ ช่วยลด ปกปิดลดริ้วรอย แต่ว่าโอ๊ตชอบตัวนี้เพราะว่า ใช้แล้วรู้สึกเห็นหน้าใสขึ้นนะคะ คือไม่ไม่ใสก็เดิมหรอกแต่มันแบบทาแล้วมันจะเห็นว่าเออมันกระจ่างขึ้นนะคะ แล้วก็มี คอนซีลเลอร์ดี ตัวนี้เป็นหลอดที่สองแล้วนะ หลอดแรกซื้อมาใช้ไม่เป็น ก็ทา ทาแล้วแบบรีบรีบทาให้มันหมดทิ้งไปเลยหลอดหนึ่ง แล้วนี่ ดู YouTube ใหม่แล้วก็รู้แล้วว่าเขาต้องทาก่อนแล้วก่อนรองพื้นมันก็จะช่วยปกปิดได้นะคะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ ตอนครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ชอบไปถาม พนักงานที่ที่แม็กพนักงานเห็นหน้าบอกว่า คุณจะปิดตรงไหนปรากฏว่าอ้าวจะซื้อเลยไม่ต้องซื้อแต่เขาก็ก็แนะนำนะเออไม่งั้นก็ทาที่ใต้ตาก็ได้เพราะใต้ตาก็มีรอยคล้ำเราก็เลยชอบตรงนั้นแต่ปรากฏว่าของแม็กไม่มีขายก็เลยมาหาซื้อ ยี่ห้ออื่นก็เลยไม่ต้องเสียของแพงนะคะแล้ว ฤดูร้อนกำลังจะมาใช่ไหมอย่าลืมนะคะ ต้องกันแดดด้วยนะคะ โอ๊ตต้องการ ยู วี บี แต่ว่า ยู วี บี เนี่ย ยังหาซื้อไม่ได้ที่เป็นเฉพาะ ยู วี บี เฉยๆเพราะอ่านใน ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าถ้าใช้ ยู วี บี เนี่ย จะ ช่วย ป้องกัน ได้ลึกกว่า ยู วี เอ แล้วมันจะช่วยเรื่องกระ คือเรามีกระอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้มีเพิ่มใช่ไหม ก็ต้องใช้ที่มัน กันได้ลึกๆก็คือ ยู วี บี แต่ไม่มีก็เลยได้ตัวนี้มาว่าไปว่าไปมาสองรอบไงก็เลยได้มาสองขวดนะคะตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเห็นคือเยอะที่สุดแล้วคือ เอส พี เอฟ สามสิบห้า แล้วปรากฏว่าไปอีกรอบหนึ่งไปเจอตัวนี้มาครับ ยี่ห้อ Neutrogena เหมือนกันนะแต่มันคนละแบบตัวนี้ได้ถึง เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยสิบนะคะ ก็เลยจัดมาซะสองตัวนะคะ อื่นๆอะไรต่างๆก็ยังไม่มีนะตอนนี้นะคะก็มีเท่านี้อ้อแล้วเมื่อวาน อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น ครีมปัดแก้มนะคะไม่ใช่ผงของ Maybelline เมื่อก่อนเคยใช้ใช้เป็นครีมอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ฝุ่นแล้วตอนนี้ อยากใช้อีกเพราะว่าดูใน YouTube แต่งหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นฝรั่งเขาเขาใช้ครีมอรองพื้นนะคะแล้วเขาก็ใช้ตัวครีมเลยเขาจะไม่ใช้แป้งว่ามันติดสวยดีนะคะอย่างเนี้ยที่ใช้อยู่นะคะ นะคะ ตอนนี้ก็มีเท่านี้ล่ะนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วก็ จะมา อัปเดตกันใหม่นะนะคะขอบคุณนะคะที่มาฟังอ้นโม สวัสดีค่ะ